ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อสอบ TEDET ปี หกสาม นะคะ ข้อ เจ็ด ข้อ แปด และข้อ เก้า ค่ะ คลิปละ สาม ข้อนะคะ อ่ะ ข้อที่ เจ็ด มีก๊อกน้ำสองขนาด โดยที่ก๊อกน้ำขนาดเล็ก โดยที่ก๊อกน้ำขนาดเล็กไหลออกมา เจ็ด ลิตรต่อนาทีนะคะ ก๊อกน้ำขนาดเล็กไหลออกมา เจ็ด ลิตรต่อนาที และก๊อกน้ำขนาดใหญ่ไหลออกมา แปด ลิตรต่อนาที จงหาว่าเมื่อเปิดก๊อกน้ำทั้งสองพร้อมกัน เมื่อเปิดพร้อมกันเนาะ เพื่อเติมน้ำลงไปในแทงน้ำว่างเปล่าที่จุได้ หกร้อย ลิตรนะคะ แทงน้ำว่างเปล่าจุได้ หกร้อย ลิตรให้เต็มเนี่ย ต้องใช้เวลากี่นาที เอาล่ะ หน่วยเหมือนกันเลยคือต่อนาที แสดงว่าเปิดก๊อกพร้อมกันใช่ไหมลูก ก็เอา เจ็ดบวกแปด ได้เลยค่ะ เจ็ดบวกแปด ได้ สิบห้า สิบห้า ลิตร ต่อนาที แสดงว่าก๊อกสองก๊อกเนี้ยถ้าเปิดพร้อมกันนะคะ จะได้ สิบห้า ลิตรต่อนาที เขาบอกว่าจะเปิดใส่แท้งเนาะที่ว่างเปล่า หกร้อย ลิตรให้เต็มเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็เอา หกร้อย นะคะ หารด้วย สิบห้า ใช่ไหมคะ หกร้อย ลิตร หารด้วย สิบห้า นะคะ อ่ะ หกร้อย หารด้วย สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ พอดีเลยค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็น สี่สิบ นาทีนะคะ ต่อไปข้อที่แปด ทอมมี่ใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ยี่สิบแปด นาที สี่สิบห้า วินาที ถ้าออกจากบ้าน เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สามสิบ วินาที แล้วมาถึงโรงเรียน A นาฬิกา B นาที C วินาที จงหาค่าของ A บวก B บวก C นะ อ้าว ออกจากบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สามสิบ วินาที ใช่ไหมคะ แล้วออกจากใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ย ยี่สิบแปด นาที สี่สิบห้า วินาที อ่ะ หน่วยอะไรก็ตั้งให้ตรงกันนะคะ นำมาบวกกันก่อน ถึงโรงเรียนเวลาไหน อ่ะ ถึงโรงเรียน อ่าถึงโรงเรียนเวลาบวกกันเลยศูนย์บวกห้าเป็นห้า สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดสิบห้าวินาทีไม่มีค่ะเจ็ดสิบห้าวินาที หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวิใช่ไหมคะก็ลบจากหกสิบ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งแสดงว่าตรงเนี้ย จากเจ็ดสิบห้าก็กลายเป็นสิบห้า แล้วเราก็ทดหน้าไปหนึ่งนาทีใช่ไหมคะเราเอาหกสิบตรงเนี้ยทดมาหกสิบวินาทีก็เท่ากับหนึ่งนาทีนะคะ ตัวนี้อ่ะต่อไป แปดบวกห้า ได้สิบ สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ใส่สี่ ทดหน้าหนึ่ง ต่อไปห้า หก เจ็ด แปดได้แปดสิบสี่ แปดสิบสี่นาที เกินมาอีกแล้วเราก็เอาแปดสิบสี่ลบด้วยหกสิบเพราะ หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะอ่ะเราก็ทดมาหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ยี่สิบสี่นาทีค่ะยี่สิบสี่นาที เอาสีแดงเนาะเอาสีแดง ยี่สิบสี่นาที ส่วนข้างหน้าเมื่อกี้หกสิบตรงเนี้ยนะคะ ทดมาหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด เจ็ดบวกหนึ่งก็จะเป็นแปด ฉะนั้นถึงโรงเรียน แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสิบห้าวินาที เขากำหนด A B C A ก็คือนาฬิกา B ก็คือนาทีและ C ก็คือวินาทีนำมาบวกกันให้หมดเขาถามว่าเป็นเท่าไหร่ก็ตอบนะคะแปดบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสิบห้าลูก สี่สิบเจ็ดนะคะข้อนี้ตอบสี่สิบเจ็ดนะคะ ตอบสี่สิบเจ็ด ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ลบก่อน ข้อที่แปดนะคะข้อที่แปด ข้อที่แปดกลางวันและกลางคืนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกหมุนรอบตัวตัวเองหนึ่งรอบผิวโลกด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์เป็นเวลากลางวันส่วนโลกด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะแผนภูมิแท่งแสดงระยะเวลาเฉลี่ยในเวลากลางคืน ของสี่ฤดูในเมืองหนึ่งอ่ะ อันดับแรกฤดูใบไม้ผลินะคะ ชั่วโมงในเวลากลางคืนของเราเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองแสดงว่ากลางคืนเป็นสิบสอง อ่ากลางคืนก็พระจันทร์เนาะครูวาดพระจันทร์นะลูกไม่ใช่กล้วยนะอ้าวต่อไป ฤดูร้อนค่ะฤดูร้อน ช่วงเวลากลางคืนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าเป็นเก้าชั่วโมงนะคะ ก็เป็นดวงจันทร์นะคะกลางคืน ต่อไป ฤดูใบไม้ร่วงค่ะฤดูใบไม้ร่วง ตรงนี้สิบแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะก็เป็นสิบเอ็ดชั่วโมงนะ สิบเอ็ดชั่วโมงอันนี้ว่าพระจันทร์เป็นเวลากลางคืน ต่อไปฤดูหนาว ฤดูหนาว ตรงนี้เป็นสิบ อ่ะนับเลยก็ได้หนึ่ง สอง สามแต่ถ้ากราฟตรงนี้ก็สิบแล้วใช่ไหมลูกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตรงนี้เป็นสิบสี่นะคะอ่ะสิบสี่ สิบสี่ตรงนี้เป็นกลางคืน อ่ะเขาบอกว่า กลางวันกับกลางคืนเนี่ยนะรวมกันมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมลูกฉะนั้น ฤดูใบไม้ผลิอ่ะเรามาดูใบไม้ผลิก่อน กลางคืนใช้ไปแล้วสิบสองก็จะเหลือกลางวันอยู่เท่าไหร่ กลางวันเอาอีกสีหนึ่งก็ได้อ่ะ กลางวันก็จะเป็นสิบสองชั่วโมงเหมือนกันกลางวันเป็นพระอาทิตย์ละกัน ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปฤดูร้อน มียี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะลูกแล้วก็กลางคืนของฤดูร้อนมีแค่เก้าแสดงว่ากลางวันมีสิบห้าใช่ไหมสิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ต่อไปฤดูใบไม้ร่วงค่ะ กลางวะกลางคืนมีสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอะไรได้ยี่สิบสี่ สิบเอ็ดบวกสิบสามใช่ไหมลูกแสดงว่ากลางวันมีสิบสามชั่วโมง ต่อไปฤดูหนาวค่ะฤดูหนาวกลางคืนมีสิบสี่กลางวันก็มีแค่สิบใช่ไหมลูกรวมกันถึงจะได้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่ามาดูคำถาม ข้อใดเป็นฤดูที่มีผลต่างของระยะเวลาเฉลี่ยในเวลากลางวันและกลางคืนมากที่สุดจากทั้งสี่ฤดูผลต่างของกลางวันและกลางคืนนะคะ อ่ะอันนี้ ฤดูใบไม้ผลิ ต่างกันไหมกลางวันกลางคืนเท่ากันแสดงว่าผลต่างเป็นศูนย์ใช่ไหม อ่ะต่อไปฤดูร้อนสิบห้าลบเก้าเหลือหกต่างกันหก ฤดูใบไม้ร่วงสิบสามลบสิบเอ็ดเหลือสองนะคะกลางวันต่างกับกลางคืนนะกลางวันสิบสามกลางคืนสิบเอ็ดเหลือสองต่อไป ฤดูหนาวกลางคืนจะยาวหน่อยเนาะกลางคืนก็เอาสิบสี่ลบกลางวันสิบสี่ลบสิบเหลือสี่นะคะ ตรงไหนที่กลางวันกับกลางคืนต่างกันมากที่สุดมีเลขหกนี่ค่ะตอบฤดู ฤดูอะไรลูกฤดูร้อนนะคะข้อนี้ตอบห่างกันตั้งหกชั่วโมงตอบเลขสองค่ะฤดูร้อนนะคะ จบแล้วข้อที่ เก้า เจ็ด แปด เก้านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ